ถามตอบหว่องมงคลอุทก คาราวาน จากนิตยสารบันเทิงคดี ปีที่ หก ฉบับที่ ห้าสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อะไรคือสิ่งแรกที่คุณทำทันทีเมื่อตื่นนอน ลืมตา การแสดงสดของใครที่คุณไปดูเป็นครั้งแรก The Forlus และ After Die ดูที่โคราช เป็นวงรุ่นพี่ๆ เป็นวงร็อกที่หากินในแคมป์ จี ไอ เพลงอะไรที่คุณปรารถนาจะเป็นผู้แต่ง หลายๆเพลงของหงาสุรชัย จันทิมาธร อะไรคือคำแนะนำที่ดีที่สุดที่คุณเคยได้รับ มีเพื่อนๆแนะนำให้เล่นดนตรีต่อ ตอนนั้นที่ผมเพิ่งกลับมาจากเมืองจีน เป็นช่วงหลังจากที่ออกจากป่ามา อะไรคือวัตถุดิบที่มีค่าที่สุดที่คุณครอบครองอยู่ ประสบการณ์ การเดินทาง คุณร้องไห้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่และทำไม กลางดึกสัก สองสาม อาทิตย์มาเนี่ย สาเหตุไม่รู้ จำไม่ได้ อาจจะเมา หัวเราะ อะไรคือบุคลิกที่คุณคิดว่ารับเอามาจากพ่อแม่ของคุณ ถ่อมตัวมั้ง อะไรคือความมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเป็นคนมีชื่อเสียง มีคนมาพูดกับผมว่า เนี่ย พี่เป็นอย่างนี้ดีแล้ว เขาบอกว่าเราเป็นอย่างเงี้ยดีแล้ว คุณเป็นอย่างไรเวลาเมา เมาแล้วจะพูดมากขึ้น หัวเราะ คุณอยากให้ใครมารับบทเป็นตัวคุณในภาพยนตร์ อยากให้คนลาวหนุ่มๆ คนอีสานนี่แหละ เลือกคำห้าคำที่อธิบายถึงตัวคุณเองได้ ถ่อมตัว เรียบง่าย จริงใจ สู้งาน แล้วก็ ทน อดทน มีคำวิจารณ์จากสื่อมวลชนอันไหนบ้างที่ยังฝังหัวคุณอยู่ ตอนที่กลับจากป่าใหม่ๆ ที่มารวมตัวเล่นดนตรีอีกครั้ง มีคนเขียนถึงว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ทำไมคาราวานยังมาชักชวนคนมาตีเหล็กอยู่ มาชวนปฏิวัติอีกหรือเปล่า คุณเชื่อในพระเจ้าไหม ผมเชื่อ ผมมีพระ หัวเราะ มีสิ่งที่ระลึกถึง ไม่มีพระอะไรหรอกนะ แต่ว่ามีที่มา บ้านผมเขาเรียกของรักษา อะไรคือบุคลิกส่วนตัวของคุณที่คุณไม่ชอบมากที่สุด ขี้เกียจ อะไรคือสิ่งที่คุณกลัวมากที่สุด ไม่รู้นะ นึกไม่ออก มีความทะเยอทะยานอันไหนอีกที่คุณอยากจะเติมให้เต็ม งานดนตรีนี่แหละ งานศิลปะทุกแขนง กลัวว่ามีเวลาทำได้ไม่ทัน และที่คิดอยากจะทำคือการเขียนหนังสือ คุณกลัวความล้มเหลวไหม ไม่กลัวครับ อะไรคือสิ่งที่คุณไม่เคยลืมเมื่อต้องออกจากบ้าน ตอนนี้ก็คือยา ยาขยายหลอดลม ต้องพกตลอด ใครคือเพื่อนชายและเพื่อนหญิงที่ดีที่สุดของคุณ เพื่อนๆในแวดวงคาราวาน และเพื่อนหญิงก็ภรรยา ใครคือบุคคลที่คุณต้องการพบมากที่สุด ไม่มีไม่มี คุณต้องการให้เล่นเพลงอะไรในงานศพของคุณ ไม่รู้แล้วแต่เขาจะเล่น คุณมีอะไรจะประกาศบ้างไหม ไม่มีอะไรจะประกาศ ถามตอบหว่องมงคลอุทก คาราวาน จากนิตยสารบันเทิงคดี ปีที่ หก ฉบับที่ ห้าสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อ่านบทสัมภาษณ์โดย Safe Safe Tape ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ